สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ หกโมงเช้าจาก Mad Monkey Hotel นะ ประเทศพนมเปญ เหมือนเดิมครับวันนี้ผมมีเรื่องเล่า สุดสยิวที่โฮสเทลเหมือนเดิมนะฮะ มาเจอคืนสุดท้ายนะ ผมพักที่นี่สี่คืน มาเจอ วันเนี้ยที่ผมจะกลับนะฮะ วันที่ผมจะกลับกรุงเทพ เรื่องมันมีอยู่ว่า ผมพักที่นี่มา คืนที่สามจะเข้าคืนที่สี่นะฮะ ผมนอนห้องหกเตียงทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ผมนอนเตียงบนครับ เหตุการณ์นี้มันมันเกิดเตียงห้า เตียงหกนะฮะ ที่ ได้จับคู่กันนะ หนึ่ง สอง เป็นชายหญิง สาม สี่ เป็น ชายชายก็คือเตียงล่าง เป็นหนุ่มแว่นนะครับ แล้วก็ข้างบนเป็นผมนะฮะ ห้าเป็นฝรั่งเศสนะ เป็นผู้หญิงฝรั่งเศส ฝรั่งเศสนี่คือเด็ด เด็ดทุกคนนะ บอกให้ผู้หญิงฝรั่งเศสเนี่ย ห้า แล้วก็หกก็คือ โรมาเนีย ผู้ชายโรมาเนียหล่อมากนะ มา มาเมื่อวานนะ คือเป็นคืนที่สี่ของผม ตอนแรกผม ตอนที่เขามานะ ผม นอนทำงานอยู่ข้างบนนะฮะ เตียงบน เขาเปิดแกล็กเข้ามา มาถึงเขาก็ทักทายผู้หญิงก่อนเลยนะ อายุไม่เกินยี่สิบห้า ยี่สิบห้าลง ผู้หญิงน่าจะประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ประมาณนี้นะ มาหนุ่มหล่อใสกล้ามใหญ่มาเลย แล้วก็ทักทายผู้หญิงฝรั่งเศส ก็ถามนู่นถามนี่ทำความรู้จักกันแป๊บหนึ่งฮะ จากนั้นเขาก็เก็บของเข้าล็อกตัวเองอะไรเรียบร้อย ก็ยังมาคุยกับผู้หญิงต่อนะ ผู้หญิงเขาก็ออกตัวว่าฉันคุยภาษาอังกฤษไม่เก่งเท่าไหร่นะ เป็นคนฝรั่งเศสอะไรประมาณเนี้ย แต่ผู้หญิงเขาสื่อสารได้อยู่แล้ว พอสื่อสารกันกันได้อะมันไม่ได้แบบ สื่อสารไม่ได้เลย หรือว่าสื่อสารได้เล็กน้อยเหมือนเราเนาะ ก็คือพอสื่อสารได้ แต่อาจจะไม่เก่งนัก แต่ผู้ชายเนี่ยพูดภาษาอังกฤษเก่งเลย ผมก็ คิดในใจแล้ว ผู้ชายที่สอบถามข้อมูลมาก คุยนานอ่ะ ชวนคุยนาน ถามว่าคุณมาคนเดียวเหรอ อะไรประมาณเนี้ย ก็พอจะรู้ละ ผู้หญิงนอนคนเดียวอยู่สามคืนแล้วนะฮะ แต่ทุกคนก็นอนนอนคนเดียวอยู่แล้วนะ ห้องโฮสเทลนะ แต่ดูแล้วเขาไม่ค่อยมีเพื่อนเท่าไหร่นะ ไม่ได้ชวนเพื่อนมาห้องหรือว่าอะไรเลย ก็อยู่คนเดียวมาสามคืน ก่อนจะเล่าเดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศนิดหน่อยนะ เช้าเช้าคนที่ จะเดินทางต่อก็เช็คเอาท์ออกแล้วฮะ บรรยากาศในโรงแรมนะฮะ ตรงนี้เป็นบาร์นะ ข้างหน้าเป็นบาร์ บาร์นี้แหละ ใครที่ถูกใจ ใครที่ อ่า สามารถเก็บแต้มได้ก็อยู่ตรงนี้นะ ใครที่ประเด็จศึกได้ ก่อนเที่ยงคืนคุณต้องเคลียร์ให้สำเร็จนะ อยู่ตรงนี้เลยนะฮะ ช่วงทุ่มกว่าๆก็ ลงมากินดื่มด้วยกันนะ มาเล่นเกมมากินกินเบียร์นะ ผมก็รู้แล้วว่า คืนนี้ผู้หญิงคนนี้ติดคู่แน่ คู่นี้ คู่ห้าหกเนี่ยติดคู่แน่ แต่ไม่รู้ว่า จะอยู่เตียงห้าหรืออยู่เตียงหก ถ้าอยู่เตียงหกเนี่ยผมโชคดี ผมได้ ผมได้จัดจะแน่นอน ผมก็ มานั่งเล่นอยู่ที่บาร์เหมือนกันนะ มานั่งเล่นอยู่ ผู้หญิงก็ เมาตั้งแต่ ประมาณสัก สองทุ่มกว่าๆผมเห็นอาการแล้วผู้หญิงเมาเมาเมามากแล้วนะ เดิน เดินห้องน้ำแบบเซเซละ แต่ดูแล้ว enjoy สนุกนะ ผู้ชายหล่ออะ แต่แต่ผู้หญิงออกจะ ดูจืดๆนะ ผอมๆ บางๆ จืดๆ สำหรับผมยังไม่สวยเท่าไหร่ ผู้หญิงฝรั่งเศสนะเด็ดตรงที่ one night stand บ่อยบ่อยนะที่ผมเจอ ผมสังเกตดูแล้วว่าผู้ชาย คือคืนนี้ก็คือหมายปองไว้แล้วว่าคืนนี้กูรุนแน่นอน คืนนี้กู คืนนี้กูต้องได้รุน <laughs> ภาษาบ้านผมนะ คืนนี้ ต้องรุ่นแน่นอนครับ ต้องมีรุ่นแน่นอนคืนนี้ ผมมาคิดแล้วว่า มีมวยแมน คืนนี้ แต่ว่าไม่รู้ติดสนามไหนอะสนามมาสนามมก ตอนสี่ทุ่มกว่านะ ผมก็ เริ่มง่วงๆแล้ว ผมขึ้นไปข้างบนก่อนละ ไปถึง ก็เจอผู้ชายขึ้นไปเตรียมการไว้ข้างบนนะ เตรียมของทุกอย่างนะ ถุงยางพวก เงินที่จะเตรียมลงมา เพื่อ support กินดื่มต่อนะ รอบแรกเหมือนผู้ชายจะ เงินในกระเป๋าหมดนะ แล้วขึ้นไปเอาเงินข้างบนต่อ ผมเปิดประตูเข้าห้องไปเจอผู้ชายกำลัง เตรียมเงินอยู่ในกระเป๋า แล้วก็เตรียมเหมือนเหมือนมีถุงยางอะ แล้วหันมายิ้มกับผม จากที่ตอนแรกมานะไม่ยิ้มกับผมเลยนะ ไม่ได้ทักผมด้วยนะ ทักผู้หญิงก่อน คุยกับผู้หญิงอย่างเดียวเลย มุ่งมุ่งอย่างเดียวพี่มุ่งมาเลยอะ เพราะมันหล่อนะ หล่อมากอะ หล่อแบบกล้ามใหญ่ผิวใสมาเลยอะ คือดูดีอะ ก็ตกดึกนะประมาณสักเที่ยงคืน เที่ยงคืนก็ เมาโซซัดโซเซมาเปิดประตูมาแบบ เสียงดังอ่ะเพราะว่า balance ร่างกายไม่ได้แล้วมาแบบโซซัดโซเซแล้วผู้หญิงเมามากผู้หญิงแบบ เมาหนักกว่าผู้ชายง่ายๆดูเขาไม่ได้แบบช่ำชองเรื่องกินดื่มเท่าไหร่นะผมเห็นเขามีอาการตั้งแต่สองสามทุ่มแล้วเดินไปห้องน้ำนี่เซลอยไปเลยลอยไปห้องน้ำเลย แต่พยายามเก็บอาการอยู่นะหันมามองผมนะแต่ว่า ไม่ได้ยิ้มอะไรทำหน้าเฉยๆไว้เที่ยงคืนกว่าๆเนี่ย ที่บาร์มันจะปิดนะ ใครต้องเคลียร์ให้เสร็จตรงนี้ถ้ามันเคลียร์ไม่เสร็จตรงนี้ต้องออกไปเคลียร์ข้างนอกละ บาร์ปิดสองคนขึ้นไปข้างบน ปุ้งเปิดประตูมาแบบเสียงดัง แล้วก็เดินมาแบบโซซัดโซเซกันมาชนนู่นชนนี่จนผมสะดุ้งตื่นมา แง้มตามมาดู อ้าวมาแล้วคู่นี้ติดคู่ คืนนี้มีรุน คืนนี้มี มีโอกาสแล้ว แล้วผู้หญิงก็ เข้าไปล้างตัวห้องน้ำนะเพราะว่า ฝรั่งเนี่ยเขาไม่ค่อยอาบน้ำนะบอกให้เลยนะ ถึงมาเหนียวตัวมาอะไรขนาดไหนนะ กลางคืนเนี่ยเขาไม่ค่อยอาบน้ำนะ ก่อนจะมีซัมติงอะไรแบบเนี้ยอย่างดีแค่เข้าห้องน้ำไปล้างนะ ผมเจอหลายครั้งแล้ว ที่เจอแบบ เรื่องแบบนี้นะ ผู้หญิงไปล้างตัว เข้า อ่าเตียงของเขานะเตียงห้า ผู้ชายก็ เข้าตามโอ้ยหมด ผมหมดกำลังใจเลย ถ้าขึ้นเตียงหกนะผมมีลุ้นนะเห็นแบบจะๆแน่นอนฮะ เขาอยู่เตียงในผมอยู่เตียงกลางคือ มันเห็นจะๆครับมันมีช่อง เหมือนที่ผมเคยบอกนะเคยถ่ายดูว่า มันจะมีช่องให้เราดู แล้วแล้วก็ เตียงห้านะฮะเพราะว่าเตียงห้ามันเก็บเสียงดีกว่า ถ้าเตียงหกเนี่ยมันจะลั่นกว่านะอยู่ชั้นบนมันจะลั่นกว่า โดยที่ผู้ชายมันคนอ่ากล้ามใหญ่ แต่ว่าส่วนสูงไม่ได้สูงมากประมาณสักร้อยเจ็ดสิบต้นๆนะ แต่ว่า กล้ามใหญ่หล่อเลยอะ ไม่รอช้าครับเพราะว่าด้วยที่ว่า ทุกอย่างมันเป็นใจแล้วทุกคนหลับหมดแล้วนะครับ อ่าหนึ่งสอง กับสามสี่เนี่ยเข้านอนตั้งแต่สี่ทุ่มกว่าเข้านอนยังเหลือ เตียงห้าหกนะ มาทีหลังเขาก็คืออยู่ที่บาร์ เขาเลือกเตียงห้าแล้วผมโอ้โห เซ็งเลยถ้าเตียงหกนี้ทั้งเสียงทั้งภาพ เราได้เห็นแน่นอนนะ แต่แล้วเขาเรียก เขาเรียกเตียงผู้หญิงนะ ผู้ชายก็ตามเข้าไปผมก็แค่ แนบหูแล้วฟังจากเตียงล่างมันมีช่องให้ฟังนะแต่มันไม่เห็นมันไม่สามารถ แง้มไปมองให้เห็นได้ มันเห็นแค่ ปลายมือปลายผ้า ปลายขาอะไรนิดๆหน่อยๆประมาณนี้ครับ ไอ้หนุ่มโรมาเนียก็จัดหนักนะ ด้วยความนี้ยังหนุ่มแน่นร่างกายกำยำล้ำเลิศ ก็เริ่มเลยฮะ บับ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  เสียงมันก็ดังอยู่แล้วครับ เตียงโฮสเทลอะไม่มีเก็บเสียงหรอก แต่ว่าเขาอยู่ห้าหกไง มันไม่ มันไม่ได้กวนเตียงสามสี่มาก ผมอยู่สามสี่นะ แต่หนึ่งสองเนี่ย อันนั้นตัดไปได้เลย อยู่มุมคนละมุม ไอ้หนุ่มโรมาเนียก็จัดทำถึงของนะฮะ ด้วยความที่เขาหมายมุ่งมั่นมาตั้งแต่ตอนกลางวันแล้วว่าคืนนี้กูต้องรุน แล้วก็จัดเลยครับ บุบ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  ตามจังหวะ แล้วก็เร่ง บุบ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 อยู่เรื่อยๆนะฮะ แล้วเสียงก็เสียงคงเสียงคางมันก็มีบ้างเล็กๆน้อยๆ ถ้าผู้หญิงพยายามเก็บเสียงนะ ผู้หญิงมันคนเรียบร้อยคนเนี้ย เสียงไม่ได้ดังมากนะ ไม่เหมือนครั้งก่อนที่ผมได้เห็นแบบจ่าๆเต็มตา ไอ้คนนั้นผู้หญิง โอ้โห เสียงอย่างเด็ดนะ เสียงมาเต็มแล้วก็ เอ่อ ขึ้นบทอะไรเองทุกอย่างนะ คือมีสลับอ่ะ มีสลับ มีเปลี่ยนท่า มีอะไรฮะ แต่นี่เราไม่ได้เห็น ได้ยินแต่เสียงบึบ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  จนมันดึกแล้วตีหนึ่ง มันดึกตีหนึ่งแล้ว ผมก็ตีห้าผมต้องตื่นอะ ตีห้ากว่าๆ แล้วผม ผมตื่นเร็วนะ เพื่อ ผมตื่นเร็วแล้วมีเวลามาเล่าให้เพื่อนๆฟังเพราะว่า เดี๋ยว อ่า ถ้าเล่าหลังอย่างเนี้ยผมจะลืมๆไปบ้าง <laughs> อันนี้แบบเช้ามาผมเล่าแบบสดๆเลยนะฮะ ตีห้าผมก็ลงมาล้างหน้าแปรงฟันนะ แล้วผมก็เปิด ผมไม่ได้เปิดไฟของหัวเตียงนะ มีไฟประจำเตียงนะ ผมไม่ได้เปิด ผมเปิดไฟฉาย แต่มันก็สว่างลงข้างล่างด้วยครับ ผมเปิดไฟฉายโทรศัพท์นะฮะ ลงมาแล้วม่านมันก็ปิดไม่มิดนะ ผมเดินลงมาเนี่ย เห็นตรงมุมม่านนะ นอนกอดกันอยู่นะ นอนกอดกันกลมเลย ผู้ชายไม่ได้กลับขึ้นไปนอนเตียงบนเหมือนเดิมนะ เพราะคือเสร็จภารกิจเขาก็นอนกอดคู่กันอยู่เตียงล่างนะ ผู้ชายเนี่ยไม่ได้ห่มผ้า ผู้หญิงห่มผ้า ห่มมิดเลย ผู้หญิงห่มมิดห่อมิดเลย แต่ผู้ชายที่หันหลังนะ นอนหันหลังให้ ให้ม่านนะ คือนอนเหมือนกอดไปฝั่งนู้นนะครับ หลังจากที่ผมทำภารกิจเก็บข้าวเก็บของเสร็จ ก็แง้มดูอีกทีนึง โอ้โห ยังกอดกันกลมเลย อากาศที่พนมเปญตอนนี้มันตอนกลางคืนมัน ยี่สิบกว่าองศาเองนะฮะ อากาศ อากาศเย็นนะที่นี่ กลางวัน กลางวันร้อนครับ กลางคืนค่อนข้างเย็นๆหน่อย ก็เรื่องเล่าสุดสยิวที่โฮสเทลก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้ไม่ได้แบบเห็นภาพจะๆ ถ้าขึ้นเตียงหกเนี่ย โอ้โห รับรองสนุกกว่านี้นะ เสียดายมากเลย มาติดคู่คืนที่สี่ที่ผมจะกลับนะ อดหลับอดนอนเนี่ย อดหลับอดนอนไปชั่วโมงนึงนะ กว่าจะหลับต่อได้อีก โอ้โห ทรมาน แต่ต้องตื่นเช้า แต่ทำไงได้นะ มันเป็นเรื่องเล่าที่ผมเล่ามาหลายครั้งแล้ว ผมต้องเก็บ อี พี นี้ไว้ให้เพื่อนๆได้ได้ฟังกันครับ อี พี นี้อาจจะไม่ไม่สุดมากครับ แต่ว่ามันก็มีอ่ะ มาที่นี่ไม่เคยแบบเคยพลาดนะ ที่นี่มันต้องมีอ่ะ ไม่ว่าห้องสี่คนผมไม่เคยเจอห้องหกคน ห้องแปดคนนะ ห้องสิบสองคนผมยังเจอเลย แล้วเจอแบบระยะใกล้ๆแบบนี้ตลอดนะ ไม่เตียงบนก็เตียงล่าง เตียงข้างอะไรเนี่ย มันเจอได้ตลอดเลย ไม่ผิดหวังที่มาที่พักที่นี่นะ สนุกจริงอะที่นี่มีแต่ยุโรปทั้งนั้น มีแต่ฝรั่งวัยรุ่นทั้งนั้น วัยกำลังกลัดมันทั้งนั้นแล้วที่นี่ครับ ใครพูดเก่ง ใครมีเงินเปย์สาวเลี้ยงสาวกินดื่ม รับรองคุณได้นะ ขอให้คุณได้ภาษาอังกฤษ คุณไม่ต้องกลัวว่าคุณเป็นคนเอเชียนะ คนเอเชียก็เคยเผด็จสาวฝรั่งเศสมาแล้วนะ มัน มันได้หมด แค่สื่อสารได้ คุณสนุก คุณเปย์หญิงได้ คนเลี้ยงกินดื่มได้ ที่สำคัญคุณพูดเผด็จศึกได้ ตรงนี้คุณมัดใจเขาได้เนี่ย และกินแน่นอนนะสาวฝรั่ง โอเคครับ เจอกัน อี พี ต่อไป ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดแชร์ กดคอมเมนต์กันมาเยอะๆครับ สวัสดีครับ